หน่วย
เออ
อัน10ใบ
ใครก็บ่ได้เลย
คนสวยเองอันหัวลูกโคกใบหนึ่ง
อืม มันยังหลายแต่11แต่ขยอมมันมาดีเนาะขยอแค่11 11อยู่นั่น
โอ้ว่าแต่เคยลง11นี่แหละถือซ้ำมาเนี่ยนะ
จักสิเวกจักสิสวยหรอ
เออ
ถึงชีวิต
ถือ11ไฮโลเหรอ ตายอะนะมาหา
แบบยา แบบก็ห้าประดินไผ่มันต่อ
เออ
สวยเลย เล่นตอนไหนท่านนะเรือหักเสียเงิน
อืม
เรือหายาดมยาหลอกภาษานอ
ตอนนั้นเนาะมันมา ตอนนั้นมันมา4 2 2เอียวเลย4 2 เอียวเลยตอนนั้น
อืมนั่นแหละ เสียงมันสองเอียวเลย
อืม
<coughs> ยาดมมาให้แม่หน่อยนี่
กัก62นั่นไหนจ้ะ
ตื่นหรือยัง ดูโต๊ะ
นั่นไงอยู่ตัวกระเป๋าพี่นะ
962 เอามานี่
เครื่องแป้ง
ไปอ่อนไม่มาให้
ใส่หกเอียว เต็งเอียวนี่ เนี่ยกักตำเอียวอีกคนจับ
มา
กักตำเอียวเลย
หกสูง
มันใหญ่
กักตำเอียว
เออแป้ง
เอาเอาเอาว่าหกสูง
เอา
มีไก่ทอดด้วย
ใส่ตำซี
เดี๋ยว
อยู่ในจาน
เดี๋ยว สิเมา
ต้มไข่ก็มี
นี่กักตำเอียวนี่ให้จับเนี่ย
ทั้งหมดกัก6 5 4 5 6เหลือกับหกสูงหาสูง
โอเค
มีใครจะเมาอีกไหม
ไม่
มาแล้วออก 4 2เอียวเต็มเต็ม
กัก กัก65นะ
อ่า
4เอียว2เต็มเต็มเอียว2แล้ว4มาเอ้
โอ้โห
ยกักตำเอียวให้เต็มเต็มโลด
เสียดายเนาะบางในไม่ได้สองเอีย
อันนี้กินขาดนะ
เรียบร้อย
วเลย
ครับ
มันเคยออก4 2เอียวยังวะ
กินขาดนะครับ
กัก 62หนูได้30,000 นั่นน่ะ
โดนอะไรเนี่ยตำเอียวกี่ใบ
กำเอียว10ใบ
หกสองเอียวหนู
เออ
1
หก
สองสองเอียวกี่ใบจ๊ะ
2 3 4 5 6 7 8
หกใบอ่ะ
โอ้โห
9 10 10ใบ
ไข่โลกก่อนเล่าเขาละ
1 2 3 4 5 6เพิ่นลงก่อนข่อยเลยบ่ได้ลงมันเคยออก4
ยอมคิดคือกัน อืม
2เอียวยังวะ
อืม
คือแม่นถูกเห็น
ง่ายกักตำเอียวให้เบิ่งอะ
เอาฟังเสียงเอาเนาะ
สองสามสี่ห้าหกเอาจ่ายคนสวยไปก่อนสองเหี่ยวหนึ่งสองสามสี่
แล้วก็ กัก
ห้า
ใครตัว
62
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ข่อยบ่กัก 2เอียวให้มันอันนั้น
ล้างมือได้ลูกมันมี
11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 11 22 23 24 25 26 27 28 29 30เราเป็นผู้รับเหมาอีกแล้วเหรอ
ซีอิ๊วอยู่ในไข่
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตั้งเดียว10ใบกันวะ
อาชีพผู้รับเหมา
อืม
เอานมไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ดูสักกองเนาะ
เก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20อ้าว
ดูนมสักกองอยู่ในตู้เย็นแม่ซื้อมาให้
มาที่นี่ก็เอียวตำ60,000บ่
60,000
60,000กับ 120,000
120,000
ไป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 
ห้องเจ้า
หนึ่ง
หัวข่อย
กัก
สองสาม
กัก 62
สี่
962 เออเดี๋ยว
20,000
ห้าหกเจ็ด
ข่อยขึ้นให้
จ้ะ
แปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
อันนี้ขึ้นให้เลย
12 13 14 15 16 17
ได้ดอก
อ๋อซ่อมดอกเนาะ
18 19
แม่นอันนี้
โอเค
20
20,000 แล้วบ่
เดี๋ยว อ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 60,000
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อ่ะได้ 30,000 60,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 80,000 โอ้ย
รับเหมา
สิบ่หมดระบบเงินบัดที่นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20แสนอีก20,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
อื มของก็สิเสีย สิเบิดไว้เบิดว่าแท้ อืม
12 13 14 15 16 17 18 19 20ป๊าดหมดไป200,000แล้วค่ะ
เออมันตรงว่ะ
ขยาวเจ
อ้าว
ไปเลย
ดู
อืม ตอนนั้นมัน335มันต้องออกมีสามตัวหนึ่ง
เดี๋ยวก็ไปล้างมือแต่มากินนมนะลูก
มาแล้วที่นี่ มาแล้ว ว่างั้นนี่อยู่พื้นหมด
มา632จะมา632
หาหกมา กับ43
จะมา62อันในสองใบ
อันนี้
หาไป
หาไว้เด้อ สี่หาหกเท่าไหร่เนาะ
หาไป
หาไว้หกสองเท่าไหร่
สองใบ
นี่ยังหาไว้
นะสิเมาหัวที่นี่ นิ่งไป ทั้งหมดกัก6 5 4 5 6 6 0 5 0เอาเปิดเนี่ย
มา
อ้าว
ให้
เอาเปิด
คนสวยเปิดหน่อย
442
ถ้าคน
นั่นแน
เรียบร้อยเต็ม
เรีย
่
เต็มคอยบาเนี่ย
บร้อยเต็มเต็ม
เต็ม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 
ออก 442 ออก 234จ้ะ
เต็มเต็ม
นี่เด้อที่จะเสีย
โอ้โห
นี่
โอ้โห
หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12สามต่ำ12
20,000 อันนี้ มา 632 ออก 224กักผิด
12ใบถือมาสุคันดิเนี่ย
อันนี้หกใบ
อืม
อันนี้ก็หกใบ
บ่ถือแต่คันนั่นเนาะ
นี่เรียกกัก63เลยดิ
กัก63จะได้ขึ้นบ้าน
20,000
กัก63
20,000
จะได้ขึ้นบ้านนี่สิ
นี่
นับให้เขาเจ้าเบิ่ง
อันนั้น อันนี้มาที่40,000อันนี้โอเค
40,000
รู้เรื่อง เอากัก63ขึ้นบ้านก่อนหนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ 11 12 13 14 15 16 เอ้า
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20เอากัก 63ขึ้นบ้านจ้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สามสี่สิบห้าหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า20 40,000เด้อ
สองสาม
กัก43
สี่สามสี่หมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 8 19 20
ไปยังว่านะคัน นี่สี่ สี่มาเต็นอยู่สองดู ใครแม่นจังเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ว่าเจ้านี้ข่อยบ่ออกแล้วคันว่ามีคนมาอยากซอยเจ้าเต็มเต็มละ
30,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เราก็นี้ได้อยู่หรอก คันมือมีหนเนี่ย
เฮ้ย
40,000ก็ซ่อมอีก40,000นะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
สวยแล้วเจ้า
2 13 14 15 16 17 18 19 20
เบิดอีหลีตานี่
อีกเปิดหนึงก็เบิดละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
บ่เบิดดอกเงินเราก็มี
เดี๋ยวเพิ่นไปกดมาอีก
สิบ 11 2 13 14 15 16 17 18
เพิ่นมาแต่เมืองนอกใหม่
เปิดที่สองน่ะ
19 20เปิดที่สองเมื่อไป400,000เลยดิ เอาอันนี้กักอันนี้
80,000
แล้วก็ต่ำสามอีกเท่าไหร่นะ10ใบ
12
12ใบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
48,000
12 13 14 15 16 17 18อีก30,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สี่ตามมีบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มาตองสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อีก10,000เอ้ยครบแล้วเนี่ยวะ
43บัดนี้36,000
สี่สามสามหมื่นหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เจวางยาวะเจ
นั่นไง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
วัดดวง
โอ้โห
สองสามหกใบจ้ะ
หมด สองสามอีกหกใบ ยังไม่หมดนะนี่เงินจะหมดก่อนนะ
หมดหรือยัง
ผู้รับเหมารายใหญ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่
กูนี่ละหมดบ่
กินแบบหกสามสอง
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้เมื่อเช้าไปแลกมา600,000เนี่ยหมดไป500,000แล้วเนี่ย เจ๊จะจ่ายค่าไฟผมไหมวันนี้
ได้จ้ะค่าน้ำมัน จะให้ค่าน้ำมันอยู่
จ่ายค่าน้ำมันอยู่ใช่ไหม
จะ
แสนละเท่าไหร่
ไม่แสนเท่าไหร่ให้10,000ถ้า
โอ้โหให้10,000
เนี่ย
เอาดีนะครับพี่น้องสิ
สองกับเอียวมาอีกแล้วสองกับเอียว มันต้องมีแหละลงมาลงไปลง
มาลง มาแมนสอง
สองเอียว
เปลี่ยนกันเปลี่ยนแผนกัน เปลี่ยนแผนผ่าแดงดู
กักสองเอียวให้เบิ่งโดน 53ใส่สองเอียว นะ53หกใบสี่เอียวเท่าไหร่
หกไป
ยังละหกใบเนาะ
บาทนี้
สามสี่ห้า
12
บาทนี้พระเอกสิรับเมาแล้วบัดนี้
นั่นน่ะเอาสองเอียวกับ กักสองเอียวนะเต็งตำผ่าแดงเลยเฉพาะแพ้นั่น
สัมพอนี่ใช่ไหม
อันนี้เตียงตามอันนี้
ผ่าแดง
ผ้าแดง
จะไหวบ่ลูก
มีเท่านั้นแหละ
สามใบ
ยังละนี่หกใบ
โอเคเปิด
เปิด
ห้าสามสาม
เอ้ยคือว่าจังซั่น
สองเอียวเต็มเต็มว่าเจ้าเรียบร้อยข่อยบอกแล้ว
เอียวอีหลี สองกับเอียวอีหลี
มันต้องมาสองกับเอียวข่อยให้โอกาสลงก่อนบ่ลง เป็นจังไดพระเอก
เอาก็ได้คือไปเสียดอก
เจ้าเสียดอก
เสียดอกครับ
เสียดอกเอียวแล้ว
เออเสียดอกเอี่ยวตัวนี้
เป็นไง
เสียสองเอียวอีก
เรียบร้อย เรียบร้อย ไปว่ากันคนไม่มีคนเหมาซอยเลยเจ้าเซ็ตไว้ เต็มเต็ม
40,000
เอาสองเอี่ยวมาตัวตำเอี่ยวแบบที่นี่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เสียดอกอีกแล้วที่นี่
เสียดอกแล้วเจ้ายิงแดง
เอา
อันนี้เท่าไหร่
40,000
40,000
40,000ว่าเจ้าเอาขึ้นไปได้แต่คอยสีซอมดอกเอี้ยวไป
อ๋อโอเค
11 12 13
รู้เรื่อง
ไปสีซอมดอกเอี้ยวไปอีก20,000
อืม
4 15 16 17 18 19 20 21 22 23 4 25 26 27 28 29 30 31 32
สีซอมดอกเอี้ยวไป 20,000 ตำเอี้ยวข่อยปึกเลยเนาะที่นี่
สามใบ
34 35
นี่ของเจ้าตัวนี้นี่ของข่อยตัวนี้
36 37 38 39
เอาปัญญาให้เรียบร้อยแล้ว
เอา
40
สามใบของเรา
สามใบนี่บ่
เออนั่นแหละที่ว่าเรา
อันนี้ของเราอันนี้
เออแมนเออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า10 11 12 13
เออของเพิ่น13,000
13
26,000
26,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนี่ให้เจ้า
เออ
เจ้าขึ้น6,000
เออ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ไม่ข่อย 20,000
โอน
สิบ
โอนไปทางหมดเลย 20,000
หนึ่งสองสาม
โอน
นะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
บาทนี้คอยจะได้จ่ายสองเอียวเท่าไหร่วะที่นี่วะหกใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
36,000
หนึ่งสอง
36,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เท่าไหร่เจ๊
24,000หนึ่งสองสามสี่
เก้าสิบ11 12
24,000
ห้าหก
13 14
อันนั้น
เจ็ด
15
อิหยัง
แปด
16 17
ของเรา
หนึ่งสอง
18
ที่จ่าย
สาม
19
เจ้า
สี่
20
36,000
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาสองเอี่ยว36,000
17 18 19
เอาสองเอี่ยว36,000อ่ะมาเบิ่งเด้อ
20 21 22 23 4 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 7 38 39 40ครบ
เอ้า
ครบแล้ววะ
คือว่า24
เอ้ากระจายไปเลยได้8,000ทั้งนี้
อ๋อบ่ อ๋อมันผสมกันกับเท่า
นี่ 8,000 กล่องอยู่นี่
ผสมกัน จักข่อยละตาไล่หูอื้อแหละข่อยเสียเงิน
ข่อยบอกแล้ว
ข่อยวายตัวใดก็ถือแต่สอง
อย่าจับอย่ามาเจ๊บ่มีคนซอยบัน
ก้อนสองก้อน
เอา ไม่เป็นไร
สามหัวแกเลยต้องมีสามสี่กับสามแต่นี่
ดูนานแล้ว
หนึ่งสอง
เอา
เสียงยังสี่เสียงหกตัวเนี่ย
หกยังไงสี่กับสาม
ขี้ขานบอกเราพ่อใหญ่นั่นนี่เฮ็ดอันของดึงเอาสมบัติ
หกสี่กักหกสี่
บอกเด็กกับบ่มาคือเก่า
เอามา เอา ติ่งหากับหกสี่เนาะ
บ่เอาวะนี่หกหกสี่นี่
เอา ใส่ต่ำสี่ หกใบเนาะ
หกใบ
อันนี้ หกใบ
หกใบกัน
หกใบโอ้ยสามบ่เอาหาสามบ่เอาหาสามอันตราย
ทุกอย่าง กัก
กักหกสี่
หกสี่ทั้งหมด
กักหกสี่ แล้วก็สี่ห้าหก
เหลือ
เหลือกับหกสูงหาสูง
โอเคไป
เปิด
เปิด มันถึงว่าสายสูงเลยตาเนี่ย
สี่กับสาม
สี่สี่
สี่ต่ำ ถือสี่ต่ำกักสี่สาม
เรียบร้อย
แล้วว่าได้ยัง
ว่าได้ยังกันถึกสี่สี่ต่ำเท่าไร
เจ้าคืนทุนของเจ้าตัวนั้น สี่ต่ำ
หกใบวะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกใบ
ยิ่งประพายเด็ก
หกใบเอาขึ้นทุนไปทุนมัน
เดี๋ยว ตัวใดของเจ้า
ของข่อย20,000
20,000สีใด
สีฟ้าวะสีฟ้าเลยแหละ
สีฟ้าอันนี้ข่อยได้เด้เพราะว่าข่อยเอามาจากเต็งห้า
เออ
เจ้าซ่อม
หกหกสะหกสี่เท่าไร
หกห้า30 หกหก36 36,000
36,000
แมน
ขาดทุนอีก16,000ตัวสันนี่ ตายซื้อสันนะ
หก
ว่าว่าแล้ว
อุ้ยหกห้า30 30,000
30,000บ่
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ้าคือไรเอาไรเด้
30,000 ได้ 30,000 30,000
เอา 30,000
เอียง
เออ
ตำสี่หกใบละ
30,000 30,000
30,000พอดีมันบ่
โอเค
อืม
ข่อยหูอื้อตาไล่ข่อยไล่เลขว่าถือได้ตอนนี้
อะไรโรเดอร์มาเตี้ย
เออ
สองกับเอียวมาอีกแล้วสองกับเอียว
ไม่
<laughs> ลงก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ค่อยสิกักสองเอียว สองกับเอียว
บัด
11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
นี่เปิดนี่บ่มีไผถือ มันจะตองหรือมันจะอะไรก็ไม่ทราบ
นี่ มัน ก็ไปนะ
คันบ่สองเอียวก็หาเอียวหาสองเอียวนะประมาณนี้แหละ คันบ่สองเอียวก็หาเอียว หากับสองอยู่ตรงข้ามกัน
มาอยู่กับหกว่ะ
หกบ่มี
นี่เต็งหก
สิบหกเนาะ
เต็งหกกันแล้วเนี่ย
เต็งต่ำ
ที่หาไหม
หมื่นหาเนาะ เต็งต่ำ
นะเอาสองเอียวมา สองเอียวเอาสองเอียวมาเต็งสี่ อ่ะอันนั้นยังไง
หาเอียว
หาเอียว
สี่ใบเด้ออันนี้หกใบอันนี้สี่ใบ
เอาใส่ตำเอียวเลยนี่ใส่ตำเอียวกันเนี่ย
เอาเจเปิด
เดี๋ยว
ไปดู
เนี่ย
อะไรจะเกิด
คนสวย
มีเสียงมีเสียง เปิดกันเอียวแดงยังครึ่งอยู่ นอกจากมันจะมาหกสี่เอียวเลย
สิบ
เปอร์เซ็นต์เนี่ย
หกสี่อ่ะสี่ออก
เปอร์เซ็นต์นี่มันจะออกหกสี่เอียวนี่มีหน่อยแต่ว่าสองกับเอียวที่มาหลายกว่า
เอา ผาแดง
อะไร
ผาแดง
533
มันคือว่าจังสัน
นั่น
หกเอียว
หกสูงโอ้ยจะไหนเอาใส่หกสูงหมด
ผ้าแดง
ผ้าแดง
ไม่ถือ
กินบ่ได้
ป้าดเอามาใส่หกสูงหมดแล้วก็แล้วเนาะ
กับสองเอียว
กับสองเดียว กับสองเดียวอะไร20,000วะ
20,000
20,000เสียอีกแล้วเสียสองเดียวอีกแล้ว
เสียอีกแล้ว
ไปเสียหกสูงหมดแหละ
กับเต็งหกอีก
หนึ่ง
เต็ง60,000บ่
20,000
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
ป้าดเอามาใส่หกสูงหมดแล้วก็แล้วเนาะ
สามสิบสี่
เอียวมาตัวเดียว
หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
ยังว่ายันจะมาหกสี่เอียวมาหกหกเอียว
กัก กักกักสองเดียว
กับสองเอียว อันนี้
ค่อยเอาว่าเตะลงเตะลงต่ำหรอ
สี่ห้า
หกสูง
เจ็ดแปดเก้าสิบ
เดี๋ยวผ้าแรก
สองสิบสาม
ค่อยผ้าเด็
แดงตัวเดียว
เจ็ดสิบ
เรือลำ
เก้ายี่สิบ
ขอแยกคนสวย
24 25
ว่าถือเนาะ
หกสูงนี่
หกสูง
หนึ่งสอง
ขานั้นเอาไปก่อนนะขานั้นได้เป็นผู้รับเหมานะ
แปดเก้า
แข็งเลยนะ
เอ็ดสิบ
เกียร์มันแม่นว่าหกขาเอียวเนาะ
แปดเก้ายี่สิบ
ไปก็จะได้เสียอีกจะได้หกขาเอียว
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ยังกินเอ็มบ่ของข่อยคืออย่างนอนคือเขา
กินกาแฟรัด
แปดเก้ายี่สิบ
แฟกินบ่ได้
สองสาม
อยู่อะ
สี่ห้า หกเจ็ดแปด
กิน
เก้าสิบสิบเอ็ด
กินเอ็มร้อยตีกันกับยาแก้แพ้
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไป
ยาแก้แพ้มันสิพัง
เจ้ามือปอกอย่างเดียวมีแต่ผู้รับเหมาให้
มาเอียวตัวเดียว
เออ
เด้อ
เจ้ามือกินอย่างเดียวคนไหน
อ่ะขยาวเลย
มักหก
กระเป๋าปีนนะสาธุ
มันต้องมาเอียวสองตัวละตาเนี่ย
ตอนนี้
ถ้าพายกระเป๋าเงินต้องโจมเด้อเดี๋ยวสายมันจะขาดนะ
คนนี้
เออ
เต็มหมดตัวนี้
เต็มมันตอนนั้นมีแต่ผู้รับเหมาให้เนาะกินอย่างเดียวเนาะ
มีผู้รับเหมามาเนาะถ้ามีผู้รับเหมาของจะตายเหมือนกันบ่เหลือเนาะ มัดดวงบ่เหลือหยัง
ไปว่าได้ดึงขึ้นเสื้อกันดึงขึ้นก็คือว่า โยก เจ้ามือเห็นได้หลายละเดี๋ยวดึงขึ้นแล้ว
หกสอง
เมาไปก็คือว่าได้เล่นบัดนี้
พาปาก
หกสองมาอีกกันนะมากักสี่สาม กักสี่สาม ทำสี่
พาปาก
ทำสี่
อันนี้สามเอียว
มันพอดี
โอ้43เลย ขายสี่ตานี่เต็งต่ำ ขาย43ก็เต็งต่ำ
หกเอียวเนาะ ใส่ต่ำสาม
มันสิบายไฟอีกสักวัน
ไป
เอาเปิด
เอาจากสติ
โอ้สามเอียวเดี๋ยว
สามเดียวฮุกฮุกไป
ใส่ต่ำสาม
อย่ามือวิทย์สี่ต่ำอยู่เอาไปสี่ขึ้นนะ
กัก62
เออ ถึก ปากไปเลยจ้ะ
อะไรเนี่ย
เต็งต่ำ
สี่
กินไปกินไป
สอง
เอียวกับว่ามี เท่าไหร่ไม่รู้นะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
20,000
สิคืนทุนให้ซื้อเด้อ
30,000 แล้วน่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
20,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นาที 40,000 เนาะ เอา
อันนี้
เออเอาไปเลย
อันนี้ค่อยเอาตัวนั้นไปให้เจ้าเลย
เออเออคืนทุนไปเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้ 30,000
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ได้
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ จ่ายไปใส่หนึ่งสองสาม
เอาอีก20,000
เจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
มักสอง
สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ของใคร สิบ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ใบ
เหลือ
ของข่อย12
อืม ก็เราออกมาจากหกเอียวกับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
62
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เออให้ได้ใจเห็นในเจ้ามือไหมเออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มีแต่ลูกค้าใจกันเฮ้
เข้ารวมหัวกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
แต่ถือว่าเป็นเจ้ามือให้อย่าง
เก้าสิบ
อันนี้ครบแล้ว
มี
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แต่ลูกค้าใจให้เนาะ
สองใบบริจ่ายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบจ่ายแต่10 ใบ มันเกินสองใบ
หึ อ๋อ
เกิน
เออเขาก็จับมาใส่จับมาใส่รถ
มันเกินสองใบไม่ได้จ่ายจ่ายแค่20 ใบ
ใครตัว เราบ่กิน มันเกิน
ว่า
หมายคันยังบ่ถึกเพิ่นก็กินแล้วล่ะ
เออ
น้ำถือกินอยู่น้ำสิกับบ่กินแล้วเกรงใจ ลูกค้า
เกรงใจลูกค่ะ
จะนายลูกค้าก็สิว่าโอ้ บ่กินคือบ่คืน
เออ
ว่างเดี๋ยวสิโทรกลับ
คันบ่หกก็เอียวกัน
ไม่เอาเอี้ยว ใส่โต๊ะตำเอี้ยวไปเลยนะ
หืม เนี่ย
เออโต๊ะตำเอี้ยวไปเลย
เจ้าสิตดเลยบ่
เออ
ป้าที่โต ออกหกหกเอียวอีกเด้อเจ้าสิซวย
อันนี้เต็งซีวะที
แมน
ขายซีตาเนี่ย เต็งสี่เอาใส่ตำสามไปเลย
เดี๋ยวเด้อ
เนี่ย6 3 6เอียวนะ ว่าอันมันเต็มทุกคันเลยตัวนี้
ก็ใส่ตำเอียวได้เบิดไง
เดี๋ยวข่อยสิเอาออกให้
ทั้งหมดก็ใส่ตำเอียว
ออกให้เอา ถอย อยู่หกสูงต่ำสาม
นี่รอบนอกนี่เอาหมดเลย ผ่าปาก เข้าใจว่าเจ๊
ทาปากติ่ง
ก็สรุปแล้วอันนี้ใส่ต่ำสามอันนี้ใส่
อาทิ
ตำเอียว
ต่ำเอียวตัว
อ่าโอเคเออนั่นแหละ
นี่ นี่นี่ผ้าปาก
อันนั้นพอ
อ่า
นี่พ่อโอเค
อ่าอ่า เอาเปิด
เบิ่งเด้อ
โอ้ไฮโลบ่ได้ลิ้น
โอ้ยหาอยู่มันสี่ห้าหกพอดีนะ
เบิ่งเด้อ เอียวโอ้เอียวกับสอง
ตีมา
เอียว
ผ้าปากนะอีก
เต็งเอียว
น่าน
ต่ำสามบ่มีเด้อ
เสียดายเนาะ
ทำสามโมมีตัวเนี่ย
กักสอง
อยู่เอียวเดียวตัวนี้
เออเต็งซี่บัดที่นี่
เต็งเอียวข่อยเจ้า
เต็งซี่อยู่ใส่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เอาไปเลย
เจ้าบ่ได้
เออ
บอกแล้วว่าสิมาเอียว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เออ
<laughs> 2 เมตร
เต็งซี่บ่มีเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
กักซีตามมาจากกันเลย
ดีนะเพิ่นบ่เอาเต็งเอียวไปเต็งต่ำเพิ่น
อืม
หนึ่งสองห้าหก
เสียดอก
ก็ต้องเสียดอกอีกแล้ว
เก้าสิบ
มันเคยเจอแล้วล่ะซองซองโยงเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เออ
เสียดอกกัน
เจ็ดแปด สิบเก้าใบ
เอา
สี่ต่ำผ้าปาก
เอา
เพื่อว่าเอาใส่นี้ 20
เพิ่นเอาตัวนั้นมาแค่ 20เนาะนี่ที่เหลือนี่มันอยู่เอียวเดียว
ที่เหลือเอาใส่
เออนั่นละ
เอาแล้วมาบ่ถึงรวมผ้าปากมาดิ
เออ
เอาแล้วไป
ก็แล้วแต่
เออแล้วแต่
เออแล้วว่าผ้าปาก
บ่เป็นหยังเออก็ผ้าปากกันแหละ
แล้วแต่
เออเอา แล้วแต่จะมือ
<laughs> แล้วแต่จะมือ
บ่แล้ว
แล้วแต่จะมือ
เราว่าผ้าปากเนาะ
บริหารเออ
อ๋อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
แล้วแต่ คันเจ้าบ่อยากได้หลาย
จะมือ
สองสามสี่
จะมือสะดวกแบบไหนก็เฮ็ดรถครับ
เออปกติเนี่ยมันจะ20ใบอยู่เลยนะ
เอออันนี้มัน20ใบ
อันนี้มันแค่เท่าไหร่เอง18,000
18,000
เออ
เอาติเอาใหม่ดิสะ
อืม
ว่า
เอาไหมมันเกินกันพันเดียว
เกินกันพันเดียว
เกิดการพันเดียวก็สร้างถั่วให้แล้วไป
เออ
อืม
เออ
โอ้ได้หลายแล้วก็จะขี้
เอาตามที่สบายใจเธอนะ
ที่หลาย เออ
หนึ่งสองสามสี่
เขาสั่ง
ก็นับดูแท้
ห้าหก
เออเขา
20,000
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสาม
สั่งแล้วเจ๊สบายใจก็ทำเอา
สี่สิบห้าหกเจ็ด
ไม่เป็นไรใบเดียวเจ๊อนุโลมได้
ไม่เป็นไรใบเดียวใจร้อยอยู่แล้วล่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เออ เออใจลอยอยู่แล้ว <laughs>
ถ้าเป็นสีต่ำเจ๊ถึงจะเอาขึ้นนี่ต่ำเอียวมัน 2,000เองนะ
สิบ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ถ้าสีต่ำเนี่ยจะเอา
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แนบเนี่ย 20,000บ่
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาจ่ายไปสุดไปทางคุณเลยเพราะว่าข่อยแยกคน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาไปได้แล้วเจ้านะ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เต็งเอียวกันเนาะ
แปดเก้าสิบ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอัน
อันนี้ยังบ่จ่าย
แนบนี่บ่
เออ
ทันใจอยู่
อันไหนเนี่ย
อันนี้
20,000
เอี่ยวต่ำนี่
จ่ายเท่าไหรแล้วเนี่ย
20,000
จ่ายไป20,000เดี๋ยวหนึ่งสอง
20,000 อีก
เอามาอีก 20,000
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบก็ยังพอได้จ่ายเด็กหนึ่ง
อีก 20,000 เออ
ครบยัง
สอง
ยังอีกหมื่นหนึ่ง
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่า19ใบนับแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
นับดูเนี่ย
เก้าใบ
เก้าสิบหนึ่งสองสามสี่
เพื่อความ
19ใบ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
มั่นใจ เพื่อความชัวร์
เออ
นับมาอีกเพื่อความชัวร์
19 19 สอง
38,000
เป็น 18
58,000
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
38,000 ปกติ มันแค่ 18
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สองใบเจ๊ โปรโมชั่นให้ คืนกำไรให้ลูกค้า
คืนอะไรให้ลูกค้า
เจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไป สองใบ
เออ
ครบไป
จังสีได้ไหมล่ะ